โอเคก็ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพิธี Channel อีกเช่นเคยวันนี้อ่าเราก็มาอยู่ใน เกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะ อ่าวันนี้อ่าพิธีก็จะไม่มีอะไรมากนะ วันนี้พี่ก็จะมาเติมไป อ่าสุ่มกล่อง อะไรวะ กล่องรองเท้า หมีนะฮะหรือว่ารองเท้าเสือเออ โอเคกูย้อนส่งดาววิธีจะ เอฟ ซี แล้วจะน้องๆเสียดายเนี่ยเราวิธีกูเติมไปอ่าสุ่มอ่าชักเข้าอ่าได้เลยชักเข้าจอนะฮะ อ่ากูจะป้อเดี๋ยวไล่เราจะไล่ดิเอ่อวิธีกูขออ่ารับเพชรจะนะฮะใจเพชร วิธีเติมมาย่ออ่า ออปัวเก่าเพชร <coughs> มาจะปะ อ่า เออเยวิธีอยู่เราเติมไปอากิอ่า สักเขาเนี่ยเออแต่ฉันใจกับเพจไปอ่าปตันได้ เราปัวจุดจับเพจนะเออแต่ฉันวิธีมั่วเราปัวจุดจับเพจขอรับของเติมก่อนนะ อืมอยู่ไหนวะ อ่าอยู่นี่ไง ขอรับก่อนนะครับเอออย่าเดี๋ยวต้องตื่นสาเติมนะจี อ่า ถ้าหาตัวเราวิธีไหนวิธีโมเว็บเติมเกมอ่ะเออเติมยังอีใช่เปล่าเติมเว็บนะเนาะ เติมเต่าอ่า เนื้อจีอ่ามั่วขอเดีย อ่าติดเผ็ดแดงนะเออมั่วขอติดเผ็ดแดงเลยนะ อยู่เดี๋ยวลังตื่นสาเติมที่เราเราก็อ่าเสียหายตัวเราวิธีนะอย่าง โอเคเดี๋ยวเราไปดู กล่องด้วยอ่านำกันนะเออ อ่า อยู่ไหนวะ ไอ ไม่มีสัญญาณช่วยช่องกูถอดจีเนี่ย โอเคเดี๋ยวน้องก็โยอ่า กล่องอะไรอ่ะ กล่องอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องรองเท้าหมีหรือว่ารองเท้าเสือรองเท้าต่างๆเอ้ยเนาะ รองเท้าสวยมากเลย อย่าแต่นั่นตื่นไลค์ชัดเตือนนะเรากูคอมเมนต์เควิธีได้ไหมอ่ะ นั่นนะพิธี เต็มเพชรเราสุ่มใช้ปไลนะอ่ะเออเต็มเพชรเราสุ่มใช้ปไล แต่น้องไม่ตอบปจุดจับเพชรนะเออเสียบไลเลยนะอ่ะ <laughs> กูมันเราสีมั่วสีอ่า อะไรวะอันนี้เขาเรียกว่าสีกระต่ายเหรอ อืม อันนี้ก็กล่องท่าทางนะนี่โอ้โห <laughs> มันทำอะไรวะ ฮ่า กล่องนี้ก็สวยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อไปละกันนะ อ่ายี่สิบห้าเพชรนะกล่องเดียว ก็บวกไปสิบอ่ะสี่ร้อยหกร้อยหก เจ็ดสิบห้าอ่ะ สามสิบเอ็ดกล่อง โอ้โหไปเจออีกกล่องนะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอซื้อไปแล้วกันนะ เอ้า โอเคสัญญาณจีโมโซเลยเหรอ เฮ้ย สุดยอดไปเลยสามสิบเอ็ดกล่อง อ่าไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะเออโอเคก็จะพอดีอะไรจะอะไรเนี่ยอ่า อ่าเดี๋ยวนั้นเดินสัตว์ตอนเรากูไปไล่ ได้เลยนะ กูอยากจะนัวเจมยังเฉดกันนะอย่าโน่นที่เก่าจั่วนะ อ่า ก็ เราก็ไปเปิดด้วยกันเลยนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะ เอ้ย มีทั้งหมดยี่อ่าสามสิบเอ็ดกล่องนะเออเหอ เอ้า เอ้ยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ อ่า สามสิบเอ็ดกล่องนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเปิดไปสิบกล่องนะเออสิบกล่องว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวบวกไปสิบกล่องนะว่าจะออกหรือไม่นะเอา ไม่มาเลย เอ้า โอ้โห นี่มันออกยากจังอะรองเท้าหายเอาขอเปิดไปทั้งหมดนะเอ้า มาเลยเอาไม่มาทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทุกคน มันอะไรกันวะเนี่ย เอาไม่ได้ โอ้โห ชิไลเลย โอเคเดี๋ยวพี่เจ้าใช้เตาซัดเลยเหรอหอ ได้รองเท้าตัวนี้เหรอ เอา ผู้หญิงใส่ไม่ได้เหรอทุกคนใส่ได้แค่ผู้ชาย โอ้โห มันอะไรกันวะเนี่ย จี เอ็ม เอ้ยสามสิบเอ็ดกล่องไม่ได้อะไรเลย โอเคนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะถ้าใครมาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พิธี Channel ด้วยนะครับถ้าถึงสามพันเมื่อไหร่จะมาแจกเพชรเมื่อนั้นนะครับขอลาไปก่อนนะ